คลิปนี้มาดูการใช้งานของ 2 ระบบกันค่ะ ระหว่าง
RDM with LDW
ระบบเตือน
และช่วยควบคุม
เมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ และ LKAS ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ โดยเงื่อนไขการทำงานของ 2 ระบบนี้นะคะ ระบบทำงานที่ความเร็ว 72ถึง180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับรถบนทางตรงหรือทางโค้งเล็กน้อย หากเปิดไฟเลี้ยว ระบบจะยกเลิกการทำงาน มีเส้นการจราจรชัดเจนทั้งสองข้าง ส่วน RDM with LDW รถอยู่กึ่งกลางเลน และระบบจะตรวจว่าไม่ได้เหยียบคันเร่ง เบรก หรือบังคับพวงมาลัย ตอนนี้พี่แอนเปิดระบบ RDM with LDW แล้วนะคะ ส่วน LKAS กดที่พวงมาลัยค่ะ LKAS ระบบจะเสริมแรงที่พวงมาลัย ควบคุมให้รถอยู่กึ่งกลางเลนที่ขับขี่ตลอดเวลา ช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ กรณีที่ขับรถเข้าใกล้เส้นแบ่งเลน โดยไม่ได้ตั้งใจ ระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัย ให้รถกลับกึ่งกลางเลนอัตโนมัติค่ะ แต่ถ้า RDM with LDW ระบบจะใช้กล้องหน้าในการตรวจจับเส้นแบ่งเลน หากพบว่ารถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบจะแจ้งเตือนสัญลักษณ์บนหน้าจอมาตรวัดพร้อมสั่นเตือนที่พวงมาลัย กรณีรถเบี่ยงออกนอกเลนอย่างต่อเนื่อง ระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัยเพื่อนำรถกลับเข้าสู่เลนค่ะ แต่ถ้าลูกค้าเปิดไฟเลี้ยว ระบบจะยกเลิกค่ะ